ไอ้ที่คอเท้าแม่งก็ใช่
ใช่ปะ
คอเท้าแม่งก็ใช่
ดูดิไอ้เหี้ยแล้วเสื้อใช่ด้วย
ไอ้เหี้ย
เห็นเสื้อถุงเท้าวะ
พี่ผมว่าสีผิวแม่งเหมือนกันเลยนะเฮ้ยพี่
Neymar
มาดิเนี่ย
Neymar
เหี้ยมาดิ
Neymar ไอ้เหี้ยหมดเลย
อันนี้กากออกกากออกหมด
กากออกหมด กากออกหมดกากออกหมด
เยี่ยมกองหน้า
ลูกากูปะ
เหมือนแต่ใช่พี่ โอ้เฮีย พี่ดูกับกู
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าก็ถือว่าดีนะออกมาดีนะ
ใช่ ใช่พี่ถือว่าไม่แย่ใบสุ่มขนาดนั้น
ออกมาดีนะ
ขอตัวโหดน้อย คนรอเจอหน้าเยอะน้องออกมาให้พี่หน่อยน้อง
100 100 บวก 8
โหลดนาน
ไปแล้ว
โหลดนานมาไฟแลบแบบนี้
มีใครอ่ะ
ตัว นั่นไง ไอ้นั่นนะพี่ไอ้นั่นน่ะคุ้นๆอยู่นั่นน่ะไอ้แฮมริโอลุยนะพี่ใช่เลย
<laughs>
ตัวเดียวเลยพี่ทำทีมเนี่ย เจอหน้ากันจะเป็นเพื่อนกันทุกคนนี้ มาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยยังไม่ใช่ไอ้สัตว์เอ้ยกูไป
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยได้อยู
เอ้ยนูโน่นูโน่
่ กูคิดว่า
กูดูว่าแม่งไหม
เอาเปิดบวก5ทิ้งก่อน บวก5ทิ้งก่อนอันนี้ของแรอันนี้ของแรแป๊บ เอาไอ้เหี้ยเอ้ยทีมเต็ม
ใช่พี่
สัตว์ โอเคขัดดวงออกขัดดวงออกขัดดวงออก
ถูกพี่ถูกอันนี้คือทำทีแล้วนะอันนี้คือทำดีนะ
ประหลัดบวก7ไป บัลลัดบวก7
มาประโชเดะให้หน่อยดิ ไม่อยากไปนั่งสำรองสินะ
เนี่ยถ้า ตีร้อยก็เป็นอย่างเงี้ย
ใช่พี่ใช่
ถ้าตีร้อยอะถ้าตีร้อยก็เป็นทรงนี้เลย
ภาพนี้เลยพี่
ภาพเดียวกันเลยไอ้เหี้ย แต่เป็นว่างๆเข้ามาทำอะไรให้หน่อยเดี๋ยวเพราะว่าอันนี้มันคูณอยู่อะมันน่าจะไล่ดึมอยู่นะ
ได้ครับพี่ได้ครับพี่
เฮ้ยแต่ว่าไอ้นี่มันไม่ได้นี่ปีเนี้ย
24 TY
ที่ทีวายไม่ได้เนี่ยไม่ขึ้นเลย
ใช่พี่ไม่ขึ้นแล้ว กิจกรรมมันหมดตอนไหนอะทุกคน
3 วัน
มีใครทราบไหมครับ3วันใช่ไหมพี่
3วัน ตำนานได้ เยอะเนี่ยดูเด ดูเด
อืม
คูณเยอะจัด บวก 20% อ่ะเยอะนะเว้ย
เยอะอยู่พี่
ให้ผมตีโคเซ่ดีกว่าไอ้เหี้ย โคเซ่กูอยู่ไหนวะร้อยอะไรน่ะ นะกูรับโคเซ่ อะไรวะเน็ตเบ็ดทำไมวะ อ๋อไอตัวเน็ตเบ็ดที่มันต้องไอ้นี่มันต้องไอ้เหี้ยมัน41เลยนะมึงไอสัตว์
ใช่อันนั้นมันต้องเอาอันนั้นไปแลกไอ้พอยต์แต้มการ์ด
เออเหี้ย41เลยนะมึงไอพอยแต้มนั้นน่ะไอเหี้ย
จัด FP ยากอยู่
เน็ตเบ็ดมันโหดขนาดนี้ทำไมไม่มีคนแบบเอาไปตีบวก5กันวะไอ้เหี้ย
คนเขาไม่รู้พี่
มันโหดมากเลยนะ
เก่งมากพี่พูดกันตรง
บวก5เต็มหลอด บวก5เต็มหลอด กลับมาแล้วบวก5หลายรอบจัดไอสัตว์
ๆสวยๆพี่ชาย
มาตีต่อ เปิดก่อน อ่ะลองคิดดิคัด50ถ้าเป็นบวก 8
อ่ะอันนี้คือ top 50นะ
ถ้าเป็นบวก8เราจะได้อะไร
แต่อันนี้พี่ไม่คัดตัวนักเตะนะพี่
ไม่คัด ต้องคัดด้วยเหรอ
มันเอาตัวกากๆมาใส่หลายตัวอยู่
เอาเหรอไม่รู้อะ อังกฤษ ประตูเป็นไงไอสัตว์
นี่
มาไอเหี้ย 86 กูลืม
มันเอาตัวกากๆมาใส่พี่
<laughs> ดู
<laughs> ตัวกากๆมาเยอะอยู่พี่
ไม่เป็นไรถือว่าดวงเขี้ยวไปไง
ใช่เอาถือเอาตัวเฮียออกอันเนี้ยไม่เอาอยู่แล้วอันนี้คือไม่เอาอยู่แล้ว
อันนี้ ไม่ต้องคัดเนาะ
อันนี้ไม่ต้องคัดพี่10 ตัว เอ็มปะปู้
โอ้ยเอ็มบัปเป้แพงสุด เอาค้างไปเลยเฮีย
โหลดนานการ์ดลึกจัด
เอ็มบัปเป้มา300 กว่าล้าน
มินแจน
คิมินแจ
น่าคุ้นที่สุดเลยเราเนี่ย
แฮร์รี่เคน2ตัว มาตัวเฮี้ยออกไปแล้วครับ นี่แหละของดี พระนคร
มันอยู่ตรงนี้ LN ขอเถอะ
ปอกบา
ดอกบา
ไปบ้า
มา
สเปน
สเปนกองหลัง เอาละ
ไม่แย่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 
ได้อยู่พี่ เฮ้ย LN
LN โอ้โหปูโยไอ้เหี้ยเอ้ย
สเปนโอ้โหเหี้ยปูโยวะเนี่ย
ปูโย มีตัวเดียว
นั่นไงอุ้ย
อุ้ย เหี้ย
ได้ลั่นอยู่
ได้ลั่นอยู่
ได้เล่นอยู่ได้ลั่นอยู่อันนี้ ฝรั่งเศสกองหลัง แอสตันวิลล่าใครวะ
โอ้ย
ยังเล็ด ไม่แย่
มึงเดี๋ยวไอตีมันจะมาภายในไม่กี่นาที
จริงป่ะพี่
ได้ปูโยไป
เนาะเออใช่ เขาต้องใช้ปูโยตัวเก่งแต่เขามีแล้วป่ะพี่เหมือนเขามีแล้วป่ะ
เออเขามีปะ
อืม
บาซ่า มาดิขอลั่นลั่นดิไอ้เหี้ย ลั่นลั่นดิสัตว์ ขอลั่นลั่นได้ปะ
เอ้ย LN มาดริดใครก็ได้2 ปีนี้
ไป
โหลดนานมาการ์ดลึก ของดีปีลึก
โปรตุเกสโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮียเป็นแมนซีนะไอ้สัตว์เป๊ป
ใช่พี่
โอ้โห โว้ย ไอ้เฮีย ขอตีสี่แล้วกันตีสี่ค่อยเปิดอีกใบ
สลับไหมพี่สลับไปไหม
แต่ตีสี่เปิด
อีก3 นาทีทุกคนรอแป๊บหนึ่งอีก3 นาทีตี 4เวลาปีศาจ ต้อง111พี่ ติดไปต่อ ป่ะ
อือหือ
เหลือบวก1
สัตว์
บวกยากจริงนะพี่บวก6บวก7เนี่ย
ยากยังวะ ยากชิบหาย เอาพวกเคียร์นี่ทิ้งไปก่อน แต่เป๊ปอย่าเอาตัวนี้กูไปนะกูพยายามตีอยู่นะเนี่ยตัวอะไรลด
ตัวไหนพี่
HP กู
โอเคได้ครับพี่
ตีการ์ดทิ้งก่อน อะไรเขาให้กูขายอะไรให้ไว้แป๊บ
ลุงขายคาวาสตาลินนักเตะพี่สักตัวหนึ่งแหละพี่
ตัวอะไรวะ
ไม่รู้จักเหมือนกันพี่
ตัวที่อะไรอ่ะ
อ๋อนั่นไงพี่เมื่อกี้ตัวข้างบนเมื่อกี้ไง
ตัวไหนวะ
ที่เขาถามหาตัวบวก8พี่ ไอ้บวก5พี่บวก5บวก5
ไหนวะเนี่ยอ๋อโอเคโอเคโอเค
พี่22 พี่ใช่ใช่ตัวนี้ อันไหนอะ ขนมแมวเลีย
กูตั้งสูงให้เลยอ่ะเนี่ยอ่ะ ปิดจอปิดจอปิดจอสุดปิดจอ
มาแล้วสูตรนี้ สูตรนี้บวกกับเวลาตี 4ให้มันเข้าเรื่อง วันนี้ยังไม่ได้ลั่นแบบเพเต็มเสียงขอหน่อยได้ไหม ขอหน่อยได้ไหม ฟีฟ่าขอหน่อยได้ไหม
เยอรมันปะ
23
กูดูรองเท้ากูรู้เลยว่าบาโคร้อยใช่เปล่า
23
อุ้ย
อุ้ย พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่มาโคร้อยไม่ได้ใส่รองเท้านี้มันจะใส่รองเท้าแบบสีแบบ แปลกๆหน่อยอะสีแบบวิงวุงวุงวิงอะ
มีใครคุ้นไหมรองเท้านี้เบอร์นี้รุ่นนี้
ไม่ร้านไม่แตก ร้านไม่แตก ส่งบอล
อุ้ยส่งบอลเยอะอยู่นะ โอ้ยเฮีย
ยิงอย่างควย
400,121
ใครวะ อย่างควยเลยเหี้ยคนอื่นเขาได้ลั่นกันชิบหาย
ควย แม่ง ถ้าใบนั้นมันควยมาแล้วเนี่ยใบนี้มันต้องไม่ควยพี่ มันไม่มีทางที่จะให้ตัวเหี้ยๆเราตลอดเวลาหรอก
จริงน้อง เห็นด้วยเป็นที่สุด
ห้องพี่ชาย
ฮาแลนด์นอกได้เท่าไหร่วะตอนเนี้ย
นี่ไม่สันทัดเลยพี่ตัวประเภทเนี้ยตัวที่มันแบบระดับเวอร์วังเนี่ยผมไม่รู้ราคาเลยพี่
น่ายังไม่มีใครเปิดได้นะ
เหมือนที่ยังไม่เห็นพี่ มีแต่ตีติด
มา ไปสัตว์ใบแรก
ขอละลั่นหน่อยอยากเฮเต็มเสียงวันนี้แก้วคอหลอดลมยังไม่แตกเอ้ย เฮีย
โอ้โหไอ้เหี้ยถ้าเป็นแมนซีได้เป๊ป โอ้โหไอ้เหี้ยไม่เป็นแมนซีสัตว์
แม่งมาเป็นแบบว่าเบนฟิก้าไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหไม่เป็นแมนซีไอ้เหี้ย
แม่งเป็นตัวหลอกพี่บอกเอาหลอก
โอ้โหไอ้เหี้ย ไปเลยสัตว์
ไอ้ชิ้นเดียว ตัดสินชีวิตตรงนี้ ไอ้เฮียฮาแลนด์มาแน่กูรู้สึกได้เลยสัตว์ตอนเนี้ย วีนี้ฮาแลนด์กูรู้สึกได้เลยตอนเนี้ย
ฟีฟ่ามันเอาคืนแล้วว่ะ
มันเริ่มทอนพี่แต่เราจะทอนมันคืนพี่เราจะไม่เมาหมัดพี่ชาย หมัดนี้แหละ
เฮ้ยมึงนอนอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยใส่ถุงมือว่ะ
อุ้ย
ใครใส่ถุงมือด้านขวาวะ
ซาเน่เหรอ
ใครใส่ถุงมือด้านขวาขาวตัวขาว Neymar ปะ
Neymar เหรอ
เฮ้ยเอาดีจริงดิ
ไม่น่าใช่นะพี่
แป๊บหนึ่ง คนชื่อไว้เขาชื่อช่องอะไรวะ
ไม่รู้เลยพี่
ชื่อไว้อ่ะ เขาชื่ออะไรนะฟีฟ่าอะไรอ่ะนี่ไงเจอแล้วเนี่ย เขาเปิดได้ Neymar เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเป๊ป
อ๋อจันไว
ดูเท้าก่อน
ฟีฟ่าวัตฟักจันไว
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่ะมันขาวว่ะ
มันรองเท้าขาว
อุ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนึง
เอ๊ะของเราเป็นยังไงนะ
อุ้ยเป๊ป
เฮ้ยพี่รองเท้าแม่งเหมือนกันจัดพี่
เป๊ป เป๊ป
ไอ้เหี้ยรองเท้าคู่เดียวกันเลยมึงซื้อร้านเดียวกันหรือเปล่า
เป๊ป
ไอ้เหี้ยคอเท้าแม่งก็ใช่
ใช่ปะ
คอเท้าแม่งก็ใช่
ดูดิไอ้เหี้ยแล้วเสื้อใช่ด้วย
ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนเสื้อถุงเท้าวะ
พี่ผมว่าสีผิวแม่งเหมือนกันเลยนะเฮ้ยพี่
Neymar
มาดิเนี่ย
Neymar
เหี้ยมาดิ
Neymar ไอ้เหี้ย
เว้ยอย่างงี้ดิวะ
ไอ้เหี้ยเอ้
บาซ่า
ย บาซ่าว่ะแต่ว่าจันนี้สัญญาไม่มีแล้ว
เหี้ยเอ้ย
เดมา ไอ้เหี้ย ดอกแพงปะไม่แพงดิ เท่าไหร่ดอกเท่าไหร่
เอ็มแพงพี่แต่ตัวนี้นอกผมไม่รู้พี่
เอาดีๆ
นั่นไง
ใช่พี่ได้เนมา
เอาดีๆ
เนมา22 ยูพี่ตี
ไอ้เต๋ มึงเชื่อว่ากูอ่ะเห็นถุงมือใช่ป่ะไอ้ที่มันใส่ด้านซ้ายอ่ะแล้วกูก็ไปเปิดคลิปคนเนี้ยดูอ่ะ
เออ เออ
แล้วมันใช่อ่ะ
จานไวฟีฟ่าวัตเดอะฟัก
จันไว
ใช่แล้วกูแบบค่อยๆเก็บแล้วเปิดคลิปดูอ่ะ
ใช่ เปรียบเทียบรองเท้า ว่าแม่งใช่หรือเปล่าเพราะใช้สูตรปิดจอไงพี่ตี แล้วก็เทียบทีละน้อย
พี่ชายของน้องพี่ชายสุดที่รักของน้องตีสัญญาว่าตีจะไม่เถียงพี่เป็นเวลา1 เดือนถ้าพี่ยกตัวนี้ให้น้อง
ขายจะเอาเติมต่อ มีคนตั้งรับเปล่าอ่ะ มีคนดักไว้คิวนึงอ่ะไปหาคิวมา ขายราคามิตรภาพอยู่แล้ว Neymar เขาขายเท่าไหร่นอก 2,000 ไอ้ตี นอก 2,000
นอก 2,000โอ้ยกูโดนไอ้สัตว์พ่อมึง เหี้ย
เยี่ยแม่งสองเท้านะพี่ชายเนมา
โอ้โหแล้วดู skill พ่อมันอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้ามันไม่ใช่ Neymar นะพี่ได้พ่อมันมาเหรอ
แม่งเลี้ยงบ้าจัดเลยตอนเนี้ย
ไม่แต่ skill มันไอ้เหี้ยมันน่าจะมียิงปั่นโค้งหน่อยเนาะ
มันควรมีจริงๆ Neymar แม่งปั่นเก่งไอ้แต่หา
ใช่เหรอนอก 2,000 เองเหรอ
ใช่ Neymar เมสซี่ถูก
ลองถามเวดิพี่เวเพิ่งซื้อไป
เดี๋ยวถามเวแป๊บนึง
2,000 จริงเหรอวะ Neymar
เดี๋ยวถามเวแป๊บ
เออ
เนี่ยเว on อยู่ถามก่อน
มันจะไปขายแพงคุยกูไม่ซื้อหรอกไอ้เหี้ย20,000 30,000 บ้า
ไม่ถามเวก่อนเวเพิ่งซื้อไปไงจะได้ดูราคา
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงถามไอ้นี่ถามคุยไม่ได้คุย
เว
ไม่ครับพี่
ซื้อ Neymar ไปเท่าไหร่ ฮัลโหล
ทำไมอะพี่ 15 15ครับ
ถามไม่เฉย พี่เปิดได้เนี่ย
อ๋อพี่ก็ขายประมาณ15 ถึง 20อ่ะผมว่าขายได้
อ๋อโอเคโอเคได้ thank you น้อง
ครับผม
15นี่คือ
15 บาทพี่ตี
15 บาทโอเคมันไม่ต้องต่อ17ได้ไหมน้องเพิ่มให้ ได้ไหม
17อ่ะได้17อ่ะได้
อะไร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 เขาขายเท่าไหร่เนี่ยสรุป
15,000 ถึง 20,000
โอ้โอเคโอเคไม่เป็นไรงั้นไปเลยพอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะกว่ามึง10,000 เดียวพอ
ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่มีตังค์ขนาดนั้น
เพราะกูจะไปเติมแพ็คอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ชายไม่เป็นไรขายคนอื่น เหมือนซันเน่น้องอะน้องยังขายไม่ได้เลย รุ่นเดียวโอ้โหเปิดตีกูยิง
งั้นแลกกันงั้นแลกกันงั้นแลกกันจบ ถ้าแลกกันจบเอาซาเน่มาเอา
อะไร
Neymar ไป จบ
ไม่เอา
happy
เออดูดีนะ
ไม่คุ้ม
เพราะว่ากูขึ้นบวก9ให้มึงดูเลยซาเน่อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวกูขึ้นให้มึงดูเลย
ผมรู้เลยพี่จะเอามาบวก 9อ่ะ
เอาเปล่า ซาเน่ราคาไม่ถึงนะไอตีไม่ถึง 15,000 นะ
ถึง 15,000 เกิน
ก็แล้วแต่ถ้ามึงยังงกอ่ะก็แล้วแต่
ไม่ได้งกคือเอ็มมันไม่มีตอนนี้คือเพราะว่าจะเร่งรีบอะไรไปก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีใจเย็น เอ็มน้องไม่มี หมด
ไม่มึงทิ้งไอดีไว้ให้เป๊ปเดี๋ยวให้เป๊ปจัดการให้ถ้าอย่างนั้นอ่ะแลกไหมล่ะ
ไหนบอกไง
แลกไหม แลกไหมเดี๋ยวขึ้นบวก9ให้มึงดูเลยเป็นขวัญตาซาเน่บวก9แค่อะไรกูมีอยู่อะไร124ซาเน่มีคนตั้งคิวด้วย2คิวเนี่ยกูก็ต้องหาวิธีดันเอ็มอยู่ดี เนี่ยเดี๋ยวกูตีให้มึงดูเป็นขวัญตาเลย
ยังไงเราก็ซื้อกันไม่ได้ถูกต้องไหมเพราะว่ามัน
ซื้อได้เดี๋ยวกูทำได้กูทำได้กูทำของมึงนะของกูอะได้หมดเลย ถือว่ามึงได้ใช้อ่ะ
พี่ได้ Neymar ไปใช้พี่ซาเน่พี่เก็บไว้พี่ก็
ใช่ก็ถือว่าแลกกันไงเพราะว่ามันก็ไม่เกิดการซื้อขายกูกับมึงอยู่แล้วอ่ะมึงได้ใช้อ่ะ
ต้องมานั่งขายอ่ะ
แต่กูจะเอามาตีบวก9อ่ะ เท่ากับว่าเงินกูก็หายไปอยู่ดีอ่ะ เอาเปล่า
อันนี้ดีลคุ้มจริงนะอันนี้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่น้องแลกกันอ่ะมึงจะมาเกี่ยวกับราคาว่าตัวนี้จะ 20,000 ตัวนี้จะ 15,000 มันแค่เศษหรือเปล่าเศษตังค์อ่ะไอ้เหี้ย อุตส่าห์เปิดให้แต่กูที่เหลือนี่กูเกลือเลยนะ
มาก
ที่เหลือกูเกลือเหี้ยๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งมาลั่น Neymar ตัวเดียวเนี่ย เติม 20,000 นี่แทบไม่คุ้มเลยนะ ไอ้เหี้ยคุ้มป่าวะ
คุยกับตัวเองอยู่พี่เตี๋ยตอนนี้เขาคุยกับตัวเองอยู่
เฮ้ยถามหน่อยว่ากูเติม 20,000 กูคุ้มป่ะ
ไม่คุ้มพี่ถ้าไม่ได้เนมาไม่คุ้มพี่
คุ้มไหมเฮ้ย ถ้าได้ Neymar รวม Neymar ด้วยคุ้มไหม
ถ้ารวม Neymar คุ้มพี่
เพราะว่ามันได้ M ด้วยใช่ปะ
ใช่พี่รวม Neymar คือคุ้มครับ
คุ้ม เลยโอเค ไอ้เหี้ยแต่ตอนนี้ตัวเหี้ยอะไรกูก็ขายไม่ออก อย่างโทนี่โค้ดเนี่ย 5,000 เนี่ย3คิวพ่อมึงตายเหี้ยกะจะเอาฟรีกันหมดเลย
ใช่พี่คือมันดักคิวไม่ได้กันเลยครับโทนี่โค้ดอะ
จะเอาฟรีกันหมดเลยสัตว์
อูโย
ลูนี่เนี่ยเห็นกูมีเนี่ยมึงก็ไปดักตอนแรกก็ไม่ดักนะไอ้เหี้ย
ใช่พอบอกว่ามีคนจะเอาไปดักแหละ
มันเก่งขนาดนั้นเลยวะ Neymar ไอ้เหี้ยเสียดายมันไม่มีแบบยิงโค้งเนาะไอ้เหี้ยถ้ามีปั่นนะไอ้เหี้ย
ปั่นใช่มันไม่มี finesse shot
skill แม่งเวอร์วังมากอะ ไอ้ตัวนี้มีใครมีบ้างปะ
โอ้โห ไม่มี
อุ้ยแต่มันก็สู้ 2-2 ไม่ได้อยู่ดีไอ้เป๊ป